สวัสดีครับสำหรับในวันนี้เราจะมารู้จักกับการใช้งานไฟประเภทหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Portal Light นะครับ ในซีนนี้เรามีการวางแสงสองดวง ไฟดวงที่ถือว่าเป็นเมนแล้วก็ช่วยทำให้เราได้ภาพรวมของความสมจริงเนี่ยมันคือไฟดวงขวามันมีชื่อว่า Portal Light คำว่า Portal เนี่ยมันหมายถึงช่องแสงจริงๆการจำลองแสงเป็นเสมือนแสงที่ผ่านหน้าต่างมาเนี่ยเรามักจะใช้เทคนิคการเอาแสงมาวางอัดที่หน้าต่างแต่ว่าในตัว Arnold Render เนี่ยเขาได้คิดไฟขึ้นมาตัวหนึ่งที่ชื่อ Portal Light วิธีการใช้งานมันเนี่ยจะต้องใช้งานคู่กับ Dome Light นะครับดังนั้นเราจะต้องเริ่มจากการสร้าง dome light ขึ้นมาก่อนนะครับที่แท็บของ Arnold นะครับ dome light อยู่ที่นี่นะครับสร้าง Sky Dome ขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการสร้าง Sky Dome ขึ้นมาแล้วนะครับเราลองไปเช็คแสงที่เราได้กันครับนี่จะเป็นแสงที่เราได้จาก Sky Dome จะเป็นแสงที่ค่อนข้างจะเรียบ flat แบนๆไปเลยนะครับเราอาจจะมีการใช้งานภาพ เอช ดี อาร์ ไอ เข้ามาช่วยนะครับเพื่อทำให้ตัว Lighting ที่ออกมามีความสมจริงมากขึ้นนะครับ เอช ดี อาร์ ไอ ที่เป็นแบบสตูดิโอ ซึ่งเมื่อเรานำเอา เอช ดี อาร์ ไอ เข้ามาใช้งานปุ๊บมันก็จะมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะว่าตัว เอช ดี อาร์ ไอ เนี่ยมันประกอบไปด้วยน้ำหนักสีขาวเทาดำนะครับ พอมีน้ำหนักขาวเทาดำเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเป็นทั้งเงาสะท้อนและเกิดในเรื่องของแสงที่เป็น diffuse light ที่มันเข้ามาโดนตัวโมเดลของเราเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดูมีความสมจริงมากขึ้นเยอะเลยนะจะดีกว่าตอนที่เรายังไม่ได้นำ เอช ดี อาร์ ไอ มาใช้แสงมันจะค่อนข้างแบนเราจะ select ไปที่ตัว Sky Dome นะครับจากนั้นเครื่องมือในการสร้าง Portal Light ก็จะอยู่ ใกล้ๆกับ Sky Dome เลยนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับคำสั่งชื่อว่า Create Light Portal พอเรากดไปปุ๊บนะครับ มันจะทำการสร้างเป็นไฟที่หน้าตาเหมือนกับ Area Light เป๊ะๆขึ้นมาให้เรานะครับทดลองนำเอาไฟดวงนี้ไปวางอยู่สักด้านหนึ่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลอง ทำการ ไอ พี อาร์ Render ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะมืดลง Portal Light เนี่ยมันจะเป็นไฟที่ทำตัวเสมือนกับว่าแสงของ Sky Dome เนี่ยถูกส่องผ่าน ช่องหน้าต่าง นะครับใน position ที่เรานำเอาไฟ Portal Light ไปวางไว้ถ้าเราอยากจะให้ Portal Light เนี่ยมันสว่างขึ้นเนี่ย เราทำได้โดยการไป select Sky Dome แล้วไปเพิ่มความสว่างของตัว Sky Dome นะครับ เรามาทดลองเพิ่ม exposure ขึ้นไปที่ สาม กันนะครับ การใช้งาน Portal Light เนี่ยใช้ได้ดีมากกับการที่เราจะจัดซีนที่ต้องการความสมจริง แล้วเป็นลักษณะของแสงผ่านช่องเข้ามานะแสงจะมีการถูก control มันจะเข้ามาแบบมี direction ที่ชัดเจน นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถจะไป เพิ่ม Portal Light กี่ดวงก็ได้นะครับ เราไป select ที่ตัว Sky Dome นะครับ จากนั้นไปกดสร้าง Portal Light มาอีก แล้วผมอยากที่จะเหมือนสร้างช่องเปิดที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เพิ่มนะครับ มันก็จะเป็นเสมือนกับว่าเราเนี่ยมีการเจาะช่องหน้าต่างเพิ่ม ไม่ว่าเราจะมี Portal Light กี่ดวง จะคุมที่ตัว Dome Light ตัวเดียวเบ็ดเสร็จนะครับ หลังจากที่เรามีการใช้งาน Portal Light แล้วได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถจะเติมไฟธรรมดาเพื่อเสริมงานของเราเนี่ยเข้าไปได้อีก อย่างเช่น เราอยากจะเติมไฟที่มีสีเข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มความน่าสนใจให้กับงานของเรานะครับ แล้วก็อยากจะให้มันมาใน direction ทางด้านหลัง เพื่อมาทำหน้าที่เป็น rim light สำหรับเทคนิคนะครับ การใช้งานเครื่องมือที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก็น่าจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราสร้างงานออกมาได้มีความสวยงามมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์พรจาก Right CG ขอบคุณท่านสำหรับการรับชมนะครับ แล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ